RN YARD ภูมิใจนำเสนอ ไก่กรอบๆซอสฉ่ำๆ ลูกค้าแน่นร้านทุกวัน อินชอน Fried Chicken ไก่ทอดเกาหลีเคลือบซอส จะมีซอสอะไรให้ลองบ้าง มาดูกันเริ่มเลย มีซอสเผ็ด original แบบ Korea มีซอสหม่าล่าสไตล์ Chinese ซอสจิ้มแจ่วสไตล์อีสานก็มา ซอสน้ำปลาหวานก็มีไปอีก ซอสกระเทียม อืม อันนี้น่าลองนะ ปิดท้ายที่วิงแซบอันนี้แซบจริง มาลองเลย ในส่วนของราคานั้น สิบ บาททุกชิ้นจ้า มาอร่อยกันได้เลยที่อินชอน Fried Chicken ไก่ทอดซอสเกาหลี หรือจะเรียกว่าไก่ไทยใจลิซ่าก็ได้นะ ติ่งแบล็คพิงค์มาเอง ทุกที่มีแต่แบล็คพิงค์
Blackpink in your area.
ร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่ไก่ทอดเกาหลีซอสห้ารสชาติเท่านั้นนะ แต่ยังมีนี่เลยกิมจิ homemade กับหัวไชเท้าดอง สองเมนูเครื่องเคียงยอดฮิตที่ต้องกินกับไก่ทอด โดยเฉพาะกิมจิจะซื้อไปทำเป็นซุปกิมจิเต้าหู้อ่อนข้าวผัดกิมจิ เอาไปใส่ในรามยอนก็อร่อย โดยเฉพาะกิมจิจากร้านนี้ที่ RN YARD บอกเลยว่าต้องมาลอง ร้านเปิดทุกวันนะคะ แวะมากันได้เลยที่ตลาด RN YARD อยู่ล็อก D สามสิบเอ็ด D สามสิบสอง โซนมาร์เก็ตนะคะ นึกถึงของกิน นึกถึง RN YARD แหล่งรวมอาหารอร่อยของคนโคราช